ขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ ครับ เจริญพรคณะศรัทธาร่วมกันประเคนภัตตาหารด้วยกันนะครับ วันนี้มีคณะศรัทธาจากเชียงราย โดยคณะคุณสุพินัยพรพลวัฒน์ นำมะพร้า' วนำขนม นำไข่ไก่ มาแล้วก็กัปปิยภัณฑ์ภัตตาหารอื่นๆนำมาถวาย แล้วก็มี ศรัทธาจากโรงเรียนนานาชาตินิส นิสอินเตอร์เนชั่นแนลสคูล สุขุมวิทสิบ กรุงเทพ เจ้าภาพศรัทธาถวายเครื่องฉีดน้ำสองเครื่อง เตาแก๊สสองเตา แล้วก็พร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดมีแปรงขัดพื้นเป็นต้นครับ คณะศรัทธา โดย บริษัทเทพไทย โดยคุณแม่อาจารย์สิริกรชิวปีชาก็ เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร ทั้งคณะศรัทธาลูกหลาน คุณตาอาจ คุณยายเรียม แถมคุณทศ ก็ลุงคณะลุงมหาสมเจต โยมป้าต้อยชัยราช โยมลุงมหาจรูน พร้อมคณะศรัทธา บ้าน ท่าตอน คณะศรัทธาบ้านห้วยน้ำเย็น ชาวอำเภอแม่อาย ทั้งจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย ขออนุโมทนา ขอพระคุณเจ้าทุกรูปได้อนุโมทนาสาธุการได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สา ธุ สา ธุ สาธุ อนุโมทามิ ข่าวล่ามาแรงว่า พายุกำลังก่อตัว อีกลูกหนึ่ง แล้วก็ก่อตัวที่ทะเลจีนใต้สูงหน่อยหนึ่งแต่ มาตรฐานเดียวกันก็คือจะมาเส้นทางเดียวกับพายุยางิว่าอย่างนั้น ครับ ก็ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเตรียมการรับอีกหนึ่งรอบ ครับ คงจะต้อง รีบส่งช่างไปซ่อมห้องน้ำบ้านกสิกรไว้ก่อน <laughs> ไม่อย่างนั้นพระไม่ไหว <laughs> ครับอาจจะได้อพยพกันอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ รอบที่แล้วนี่เป็น <coughs> บ้านกสิกรคอฟฟี่แล้วก็เป็นบ้าน ท่าตอนชมจันทร์ครับนิมนต์พระคุณเจ้าไปพักหลบลี้หนีภัยก่อน ครับ วันนี้ก็เตรียมการเมื่อวานก็ซ่อมกุฏิพระ ซ่อมกุฏิพระแล้วก็ทำความสะอาดเก็บเก็บกวาด มารอบหนึ่งแล้วรอบที่สองเมื่อคืนประชุมด่วน เพื่อจะรับอีกลูกหนึ่งมาไม่มาไม่ทราบแต่เตรียมการไว้ก่อนเพื่อความไม่ประมาทครับ นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปลงประเคนลงรับพิจารณาภัตตาหารครับผม นิมนต์ครับวดินนะวดินนะ สิงหระหามดุรุวดินนะ <laughs> นิมนต์ครับนิมนต์ ครับ ครับ น่าจะสักสามสิบปีกว่าจะได้ภาษาสิงหลเนี่ยได้ปีละประโยคสองประโยค <laughs> ขนาดนี้คุยกันไม่รู้เรื่องนะแต่พอ ทำงานแต่พอทำงานหัวเราะเฮฮากันมองตากันก็ยิ้มครับ โดยคณะศรัทธาจากเชียงรายนี่เพิ่งน่าจะเพิ่งพ้นวิกฤตเหมือนกัน เพิ่งพ้นวิกฤตเหมือนกัน ก็ ก่อนที่วิกฤตอีกลูกนึงจะมาเอาเสบียงขึ้นมาส่งพระก่อนครับ สั่งไว้ก่อนเพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดอาตมาภาพต้องไป ถวายงานสมเด็จเจ้าคุณหลวงพ่อที่วัดธรรมมงคล ครับ ค้างคืนหนึ่ง ยี่สิบสองกลับแต่เช้าโยมก็เป็นห่วงจะไปได้ไหม จะไปได้ไหมทั้ง ตรงกิ่วสไตล์ก็พังถนนพังสุดแล้ว แล้วก็ถ้าเผื่อน้ำท่วมเชียงรายอีกรอบหนึ่งอาจารย์จะไปยังไงจะมายังไงอาจารย์จะเลื่อนงานไหม ไม่ถึงที่สุดคิดว่าไม่เลื่อนเพราะงานหลวงพ่อต้องมาก่อน ครับ อะไรก็ได้งานงานอะไรเลื่อนได้แต่งานหลวงพ่อห้ามเลื่อน ภารกิจนี้ถวายถวายงานสมเด็จเจ้าพระคุณหลวงพ่อ ไปช่วย หลวงพ่อบูรณะเจดีย์วัดธรรมมงคลก่อนรอบนี้ศรัทธา วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเตรียมตัวไว้นานแล้วเตรียมตัวไว้นานแล้วเป็น ถวายพระป่า สมทบบูรณะพระวิริยะมงคลมหาเจดีย์ในนามคณะศรัทธาออกตนศรัทธาวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมทุกท่านทั้งคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ปัจจัยโยมทั้งหลายถวายมาส่วนนั้นส่วนนี้ก็แบ่งรวมกันมา ถวายปัจจัยร่วมสมเด็จเจ้าพระคุณหลวงพ่อ บูรณะพระวิริยมงคลมหาเจดีย์ส่วนเฉพาะอุบาสกอุบาสิกาวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเป็นปัจจัยหนึ่งแสนบาท คณะศรัทธา บริษัทเทพไทยโปรดักต์จำกัดเป็นปัจจัยหนึ่งแสนบาท แล้วก็เป็นศรัทธาจาก บริษัทอายาลาแพลเน็ตจำกัดเป็นปัจจัยหนึ่งแสนบาทเป็นปัจจัยรวมถวายบูรณะเจดีย์หลวงพ่อเป็นปัจจัยสามแสนบาท อันนี้เตรียมการไว้ก่อนแล้วตั้งแต่เริ่มต้นได้ยินข่าวว่าจะต้องไปเทศถวายงานหลวงพ่อเตรียมปัจจัยส่วนนี้ไว้ส่วนอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนนี้ต้องกันไว้เพื่อถวายเป็น อาจาริยบูชาบูชาพระคุณหลวงพ่อคิดอยู่เสมอ อาตมาภาพสร้างวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาท สร้างที่นี่ด้วยเงินหมื่นเดียว เพราะสมัยลักขีหลวงพ่อพาสวดลักขีพาญาติพาโยมสวดอิติปิโสแสนจบทุกๆปีไปเทศไปเทศไปแสดงธรรมไปอะไรมาก็ตามละเก็บปัจจัยไว้ ปีละหมื่นละหมื่นเพื่อจะออกลงทานเลี้ยงคนบวชชีพราหมณ์กับหลวงพ่อ ครับ แล้วอธิษฐานว่าเกิดชาติหนึ่งภพใดตกระกำลำบากที่ไหนก็อย่าได้มีคำว่าอดว่าอยาก ไม่มีอะไรเป็นหลักฐานดูหุ่นผู้พูดนี่เป็นหลักฐานก็ได้ <laughs> ตกระกำลำบากที่ไหนไปอยู่เมืองอินเดียนะโดนเขาหลอกนะ โดนเขาหลอกอยู่นู่นด่านโสนารี จำชื่อมันได้เลยไอ้คนหลอกนี่ไม่ออกชื่อมันไอ้จันดันเนี่ย ไอ้จันทาชื่อมันก็บ่งบอกตัวนะไอ้หลวงจันทานนะมันชื่อมันไอ้จันดันเนี่ย มันกลับมาจาก เรื่องนี้พูดไม่อยากพูดเรื่องนี้ แม่ชีกิติธรเจ็บทุกทีถ้าพูดเรื่องนี้ <laughs> มาส่งแม่ชีกับคณะอยู่ที่กาดมันดุกลับมากันสองคนแม่ชีก็เตรียมจ่ายค่ารถไฟจ่ายค่าทุกอย่างให้หมดแล้ว ไอ้จันท่านบอกว่าบินจ่ายค่าเครื่องบินบินกลับมาจาก กาดมันดุมาลงที่ไพราวาแล้วพอมาถึงข้ามด่านมาเสร็จผ่าน border เมืองโสนารีมาเสร็จไอ้จันด้านบอกว่าเนี่ยพันเตดูสิจะไปยังไง ไอ้รถไฟเนี่ยมันไปไม่ได้มันไกลเพราะต้องไปขึ้นถึงหน้ากระปู แต่ถ้านั่งรถทัวร์ไปเนี่ยนะถ้านั่งรถทัวร์ไปเนี่ย นั้นก็ดูเถอะมันพาไปดูรถทัวร์เนี่ยเงินมาตาจีให้มาแล้วนะแต่เงินมาตาจีให้มาไม่พอคือเหมือนกับว่าเราไม่ได้คุยกันคุยกันก่อนแล้วแม่ชีแม่เอี้ยงก็คุยแล้วว่าโยมถวายเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเป็นค่ารถเดินทางนะท่านให้ไอ้จันด้านมันจัดการครับจันด้านมันก็บอกว่าเนี่ยแม่ชีไม่ได้ให้อะไรมาเลยแม่แม่เอี้ยงไม่ได้มาตาจีไม่ได้ให้อะไรมาเลยเนี่ยผมจะต้องพาท่านไปอย่างนั้นอย่างนั้น โอ้มองไปอนาคตมัน อัตคัดขัดสนเหลือเกินไปคิดถึงวัด เก้าหกศูนย์นวรารัตนารามก็เลยเข้าไป ไปเจอหลวงตารูปหนึ่งทุกวันนี้ยังเจอท่านอยู่ในวัดท่านบอกไปยังไงมายังไงผมบอกว่ามากับแขกครับโดนหลอกมาละสิท่านพูดอย่างนี้เลยโดนหลอกมาละสิ <laughs> ยิ้มเจือนๆครับผมหลวงพ่อไปไปอะไรก็ช่างมันเถอะไปฉันเพลก่อนท่านก็จูงแขนขึ้นไปฉันเพล ไปเสร็จท่านก็บอกเนี่ยหมู่พระมานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยมีทัวร์ไหนว่างๆไหมเอาพระหนุ่มๆองค์นี้ไปด้วยเถอะเพราะว่าโดนแขกหลอกมาแล้วจะกลับพุทธคยาท่านก็ถามนะจะกลับพุทธคยาปัจจัยก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีได้หลวงตาประหลัดพจชงจำท่านได้หลวงตาน้อยประหลัดพจชงอยู่ เจ้าคณะตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณเป็นพระครูประหลัดใน พระเทพ วิทยาคมหลวงปู่คูณปริสุทธโธท่านบอกว่าไปเถอะอย่างนั้นก็ไปกับผมแต่ผมนอนคืนนะกว่าจะถึงพุทธคยานี่หลายวันนะไม่เป็นไรหลวงพ่อแล้วไปยังไงมายังไง ลากแขนขึ้นรถไปส่งจนถึงพุทธคยา นอนคืนวัด อินเดียอยู่สาวัตถีคืนหนึ่งไปนอนไทยสารนาถอีกคืนหนึ่งท่านก็ลงเพราะท่านต่อด็อกเตอร์อยู่บาราณฮินดูอยู่พาราณสีแล้วท่านก็ส่งขึ้นรถไปก็ไปรู้จักครูบาอาจารย์อยู่ทางโน้น เวลาที่ไปตกระกำลำบากเจอเจอแขกพูดกับเขาไม่รู้เรื่องเลย ตัวหนังสือตัวใหญ่ๆนี่ตาไม่บอดก็เท่าตาบอดเพราะอ่านไม่ออก หูไม่หนวกก็เท่าหูหนวกเพราะฟังเขาไม่รู้เรื่อง พอ อับจนหนทางแล้วเจอหลวงพ่อเจอพระไทยจูงแขนกันไปเถอะไปทางนั้นทางนั้นทางนั้นสุดท้ายแล้วก็ส่งเอาไปส่งถึงวัดเนรัญชราวาสจนได้ นึกถึงคำว่าโอ้ ผมไปอยู่ที่ไหนอาอานิสงส์ถวายงานสมเด็จเจ้าพระคุณหลวงพ่อไปตกระกำลำบากที่ไหนอย่าได้อดได้อยาก ไปถึงไกลแค่ไหนลำบากขนาดไหนไม่ได้อดได้อยากเลยครับในวันที่ไม่มีอะไรเลยไปนั่งสวดมนต์อยู่ใต้ต้นโพอยู่ดีๆก็มีคนเอาข้าวมาส่งให้ตอนเพลอย่างนี้ก็มีครับอานิสงส์อย่างนั้นพอถึงวันอย่างนี้ถึงนึกถึงว่า มันจะลำบากกว่านี้ก็ช่างมันเถอะ ขอได้กลับไปถวายงานสมเด็จเจ้าพระคุณหลวงพ่ออีกงานหนึ่ง เจดีย์ที่หลวงพ่อสร้างด้วยมือด้วยองค์ท่านเอง วันนี้มันจำเนียนการผ่านวัยถ้านับอายุเท่ากันกับอาตมาภาพพอดี เพราะว่าหลวงพ่อฉลองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปีอาตมาภาพเกิดพอดี ฉลองเจดีย์เสร็จแล้วมันก็เริ่มทรุดโทรมมาตั้งแต่วันวันที่สร้างนั่นแหละวันที่เพราะอนิจจังเนาะอนิจจังมันปรากฏตัวมันดังนั้น พอ <coughs> ผ่านจำเนียนการผ่านวัยมาสามสิบกว่าปีเจดีย์ก็ผุพังไปตามกาลเวลา จำเป็นลูกหลานก็ต้องกลับไปเพื่อจะไปช่วยกันระดมสภากำลังบูรณะงานของหลวงพ่อไว้นึกถึงคำพูดอย่างนั้นนึกถึงการอธิษฐานแบบนั้นจนมาเป็นวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม บูชาพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปุญญักเขตตังโลกัสสาติเพราะท่านเป็นเนื้อนาบุญเป็นเนื้อนาบุญที่หาได้ยากเป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธเจ้าปลูกบุญไว้ในนาคือหลวงพ่อแม้วันนี้หลวงพ่อไม่อยู่แล้วก็อยากจะปลูกบุญไว้ในนาของหลวงพ่อเหมือนเดิมคือพระวิริยะมงคลมหาเจดีย์หลวงพ่อสร้างด้วยความเพียรสร้างตั้งสิบกว่าปีกว่าจะเสร็จเจดีย์องค์นั้นฉะนั้นวันนี้มีโอกาสโยมก็ถามนะจะไปยังไงอาจารย์ ถนนก็ทรุดแล้วน้ำก็จะมาอีกแล้วแล้วใครจะบัญชาการในวัดเมื่อคืนก็เลยเรียกประชุมพระเรียกประชุมโยมกำหนดแบ่งหน้าที่กันให้เรียบร้อยถ้าผมไม่อยู่วันนี้ซ้อมไว้ก่อน วันนี้วันนี้เป็นงานซ้อม วันหนึ่งถ้าผมตาย พวกท่านจะไม่ได้ซ้อมแล้วนะทีเนี้ยฉะนั้นกำหนดตำแหน่งตำแหน่งหน้าที่ท่านผู้ใดทำอะไรเก็บกวาดส่วนไหนรับผิดชอบส่วนไหนเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ไปสั่งทางโรงครัวทางทีมงานทิศนุทิศแม็กว่าถ้าใกล้วันมาอาการมันมาแล้วก็รีบไปตุน วัตถุดิบซะนะของแห้งอะไรที่ควรจะตุนไว้เพราะพวกเราเลี้ยงพระเป็นร้อยพวกเราอดไม่เป็นไรแต่ให้พระท่านอดไม่ได้ครับให้พระคุณเจ้าแขกของหลวงพ่ออดไม่ได้พวกเราลูกหลานหลวงพ่ออยู่ยังไงก็อยู่กันครับดังนั้นพอ สั่งการเรื่องในครัวเสร็จก็ไปสั่งเรื่องทรายวันนี้สั่งทรายเตรียมกระสอบทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยรักษาทรัพย์สินสมบัติไอ้ทรัพย์สินสมบัติตัวเองเมื่อวานไปค้นเจอกองอยู่ในโคลนในตมก็ช่างมันไม่เป็นไรแต่ของอย่างอื่นโยมอธิษฐานมา ของส่วนกลางโยมอธิษฐานตั้งใจมาแล้วรักษาของรักษาคำอธิษฐานโยมไว้ครับฉะนั้นถ้ามันจะต้องได้จัดได้เก็บอีกรอบหนึ่งก็คงต้องจัดต้องเก็บกันวันนี้เตรียมการไว้นะครูบาอาจารย์ท่านว่าไม่ประมาทพวกเราก็ไม่ประมาทพระเจ้าท่านก็สอนเรื่องไม่ประมาทแต่เตรียมการไว้ด้วยว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไม่อยู่วัด ก็นิมนต์พระคุณเจ้าบัญชาการต่อได้ทุกรูปพอเห็นน้ำใจนะเห็นน้ำใจพระคุณเจ้าทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ท่านพอเวลาที่พวกเราลำบากท่านสบายท่านก็ไม่ยอมสบายเมื่อวานก็พากันไปตอกไปตีไม้คุยกันไม่รู้เรื่องผมก็อัศจรรย์อยู่ กุฏิเลขา พังออกมา รื้อออกมาเสร็จ มาบอกว่าอาจารย์ครับท่านจะเข้าใจวิธีการทำไหม ทำไมล่ะเอาละไม่เป็นไรผมวางใจแล้วท่านตอกยังไงท่านทำยังไงให้ผมก็จะอยู่อย่างนั้น จนมืดนะ เดินไปดูว่าเอ๊ะเขาทำกุฏิเลขากันอยู่ ถามเลขาใหญ่ครูบอกก๊อฟ ใครนะคุมอยู่นั่นนะ เลขาคุมเองนั่นว่าแล้วไง คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วไปคุมกันก่อสร้างไปคุมกันแบบไหนคุยกันแบบไหนครับแล้วก็ทำกันเมื่อวานหมู่พระเจ้าพระสงฆ์ก็ไปรวมไปรวมกันอยู่ข้างหลังก็ไปรุมกันทำอยู่ข้างหลังวันนี้ก็จะขยับโซนนี้เข้ามาครับ ก่อนที่ <coughs> ดูว่าพายุลูกนี้จะเป็นยังไงถ้าถ้าเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องอพยพเสียหายก็กลับกุฏิตัวเองครับแต่ถ้ายังจะต้องขนขึ้นมาอยู่ก็ไม่สร้างภาระให้หมู่คณะก็ปล่อยให้มันไปก่อนปล่อยให้น้ำผ่านไปก่อน แล้วก็ขอบคุณเหมือนกันมันมาช่วงนี้จะได้เตรียมตัว จะได้เตรียมตัวเหตุการณ์มันไม่เคยเกิดขึ้นมันก็จำเป็นต้องเกิดไม่ไม่มีใครยืนยันได้ว่ามันจะไม่เกิดนี่สิ่งที่ไม่เคยเกิดฉะนั้นมันเกิดมาก่อนเราจะได้เตรียมรับมันไว้ก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงกว่านี้ครับฉะนั้นต่างกรรมต่างวาระต่างคนต่างเป็นพอได้ประสบปัญหาเรื่องเดียวกันสำคัญที่สุดก็คือปัญญา เราจะสามารถเอากำลังใจข้ามพ้นสิ่งนี้ได้ไหม เอากำลังปัญญาเราข้ามพ้นวิกฤตการณ์นี้ได้หรือเปล่า อันนั้นเป็นเรื่องเดิมพันใหญ่ ฉะนั้นเวลาที่พระคุณเจ้ามาฝึกปฏิบัติอยู่นี่ก็ไม่ได้ฝึกเปล่าๆ ฝึกพลังจิต ฝึกกำลังใจ เพื่อรักษาใจตัวเองไม่ให้ทุกข์ในวันวิกฤตเท่านั้นเองครับ ฉะนั้นลำดับถัดไปก็จะได้นำพาคณะศรัทธาออกตนสวด อิติปิโสสวดลักขีเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ
ครับเดี๋ยว เรียนเชิญทุกท่านไหว้พระกันก่อนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทุกท่านกราบนมัสการนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ ครับในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะเจ้าภาพภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะในเช้าวันนี้ทุกๆท่านนะครับในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญคณะเจ้าภาพออกตนศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านร่วมรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับ